คุณยายมารศรีป่วยเข้าโรงพยาบาลลูกสาวอ้อย เผยคำพูดของแม่ มีความน่ารักสดใสออกมาจากแฟนๆเสมอเลยสำหรับมารศรีอิศรางกูร ณ อยุธยา หรือที่หลายคนเรียกกันว่าคุณยายมารศรีที่เป็นนักแสดงหญิงอาวุโส และนักพากย์ภาพยนตร์อาวุโสชาวไทยที่มีอายุยืนยาวที่สุด ได้รับสมญานามว่าเป็นศิลปิน 5 แผ่นดิน ปัจจุบันคุณยายมารศรีอายุ 102 ปี อยู่ในวงการบันเทิงทั้งการพากย์และการแสดงมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2482 จนถึงกลางปีพ.ศ. 2555 รวมระยะเวลาในการทำงานในวงการทั้งสิ้น 73 ปี แต่ว่าล่าสุดทำเอาแฟนๆส่งกำลังใจให้คุณยายมารศรีกันเป็นจำนวนมาก โดยทางลูกสาวอย่างอ้อยจิรวดี ออกมาเผยว่าคุณแม่ป่วยเข้าโรงพยาบาล โดยอ้อยยังเผยคำพูดของคุณแม่ที่ทำเอาหัวอกคนเป็นลูก ได้ยินแล้วสงสารแม่มาก โดยอ้อยเล่าว่า วันนี้มาเยี่ยมคุณแม่ที่โรงพยาบาลราชวิถี คุณแม่บอกว่าแม่ถูกทิ้งเหงามาก โธ่แม่จ๋า โรงพยาบาลเขามีเวลาเยี่ยมเป็นเวลา หนูยังหาห้องเดี่ยวให้แม่ไม่ได้เลย คุณหมอบอกห้องเต็มหมดต้องอยู่ห้องรวม สงสารแม่มาก ธรรมดาจะมีคนคอยคุยคอยเต้นให้ดู ตอนนี้ไม่มีใครมาคุยด้วย แถมไม่มีใครมาเต้นให้ดูด้วย เหงาใหญ่เลย คุณแม่บอกว่าอยากกลับบ้านอยากไปเที่ยว สงสารแม่จัง ถ้าได้ห้องเดี่ยว เมื่อไหร่ก็จะมีคนไปเฝ้า หนูก็จะอยู่กับแม่ได้นะจ๊ะ แฟนๆส่งกำลังใจให้รัวๆเลยว่า ขอให้ป้ามารศรีหายไวๆนะ รักคุณยาย รักลูกหลานครอบครัวนี้ ขอให้คุณยายหายไวๆ เป็นกำลังใจให้คุณอ้อยและลูกหลานคุณยายค่ะ ขอให้คุณยายแข็งแรงหายไวๆ และก็ได้กลับบ้านในเร็ววันนี้นะ อดทนหน่อยนะคะคุณยาย เดี๋ยวก็หายแล้ว อย่างไรก็ตามก็ขอให้คุณยายมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงได้กลับบ้านไวๆนะคะ จะได้ไม่เหงา